ความคืบหน้ากรณีปฏิบัติการรื้อถอน สิบเก้า รีสอร์ทภูทับเบิก หลังจากกลุ่มชาวม้งก่อม็อบปิดถนนขัดขวางเจ้าหน้าที่ จนทำให้ปฏิบัติการรื้อถอนต้องหยุดชะงักลงชั่วคราว ล่าสุดพันเอกพงษ์เพชรเกตสุภะ ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายปฏิบัติการสปปสี่กอรมน พร้อมด้วยนายชิดอินทรานก เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสในฐานะผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตามคำสั่ง หัวหน้าคสชที่ สามสิบห้าทับห้าเก้า ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า เพื่อดำเนินคดีกับสี่แกนนำ ได้แก่นายพรชัยบัญชาสวรรค์ นายปิยวัฒน์แซ่เถา นายมงคลเถารักตระกูล นายพัชรพลทรงศาสตร์ปริญญาวงศ์ เจ้าของคณะอันรีสอร์ท ซึ่งร่วมกันชุมนุมปิดถนนเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาบริเวณทางแยกขึ้นจุดสูงสุดหมู่ที่ สิบหก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า ในข้อหาขัดขวางพนักงานเจ้าหน้าที่ และทำการปิดกั้นถนน โดยการกระทำดังกล่าวเป็นการขัดขวางเจ้าพนักงาน หรือผู้ซึ่งต้องช่วยเจ้าพนักงานตามหน้าที่ หรือเป็นการข่มขืนใจเจ้าพนักงาน ให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่ หรือโดยร่วมกระทำผิดด้วยกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปโดยนำไม้เสาปูนและวัตถุอื่นๆ มาปิดกั้นถนนในลักษณะกีดขวางการจราจร หรือปิดกั้นทางหลวง หรือวางวัตถุหรือนำสิ่งอื่นใดมาขวาง หรือวางบนทางหลวง หรือกระทำการด้วยประการใดๆบนทางหลวง อันอาจเกิดอันตรายหรือเสียหายแก่ยานพาหนะ หรือบุคคล หากไม่ดำเนินการตามข้อเรียกร้อง จะไม่ยอมเปิดเส้นทางที่ปิดกั้นอยู่จากนั้นนายชิดยังมอบภาพถ่ายภาพเคลื่อนไหวและคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ให้พนักงานสอบสวนใช้เป็นหลักฐานประกอบการดำเนินคดีอีกด้วยทางนี้เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมากลุ่มชาวม้งกว่า หนึ่งร้อย คนแสดงความไม่พอใจที่คณะเจ้าหน้าที่นำกำลังเจ้าหน้าที่เตรียมจะปฏิบัติการเข้ารื้อถอนร้านคานาอัน จึงรวมตัวกันต่อต้านขัดขวาง แต่หลังจากเปิดเจรจากับตัวแทนจังหวัดหลายรอบกระทั่งคณะเจ้าหน้าที่ยินยอมถอนกำลังแต่ชาวม้งกลุ่มนี้ยังไม่ยอมสลายการชุมนุม และในทางตรงกันข้ามยังก่อวอร์ดกดดันต่อถึงขั้นปิดถนนยื่นข้อเรียกร้อง ห้า ข้อ แต่ก่อนสถานการณ์จะยืดเยื้อบานปลายตัวแทนจังหวัดเข้าเจรจากระทั่งได้ข้อยุติระดับหนึ่งทำให้ม็อบชาวม้งยินยอมยุติการปิดถนนดังกล่าว